สวัสดีคุณผู้ชมนะครับมาเจอกันในช่องของ ก้อง โกศัยนะครับวันนี้เรามา ชำชะอมกันอีกแล้วนะฮะ เป็นรอบที่2นะครับ รอบแรกก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะ มารอบที่2นะนี่แช่ น้ำยาเร่งรากเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชำกันนี่ สับดินให้ละเอียดนะฮะเป็น ทางยาวอย่างนี้นะฮะนี่ สับดินให้ละเอียดเป็นทางยาวอย่างนี้นะครับก็ จะทำไว้ประมาณ 4-5 หลุมนะฮะผมเคยก็ทำไว้ เมื่อวานนะฮะเมื่อวานก็ นี่มา ปลูกไว้ประมาณ 3 หลุมนะฮะนี่ทำไว้เมื่อวาน เดี๋ยวก็จะรดน้ำหน่อยนี่นะฮะ นี่ทำไว้เมื่อวานนะฮะประมาณ 3 หลุมนะฮะวันนี้ก็จะมา ชำเพิ่มเติมนะวันนี้ก็จะมาชำเพิ่มเติม ก็จะมาดู ว่า ผลของการชำ นี่ที่ทำรอบแรกนะฮะ ที่ทำรอบแรกก็ออกไม่เยอะนะออกประมาณ 2-3 ต้นแต่มันก็ แตกยอดมาแล้วล่ะนี่นะครับคุณผู้ชม นี่ แต่มันก็แตกยอดขึ้นมาแล้วล่ะ แต่ก็ต้องดูผลระยะยาวนะฮะว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า นะครับแต่ ทำรอบใหม่นี่ มันก็ยังไม่แตกยอดนะฮะนี่ให้มัน มีรากขึ้นมาก่อนนะฮะ ดูซิว่ามันจะแตกยอดหรือเปล่า แล้วก็ชำลองกองด้วย นะฮะชำลองกองด้วยกิ่งด้วยนี่ ก็ลองดูนะฮะว่ามันจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะรดน้ำกันอยู่ นี่นะฮะชำไว้ หลายต้นเหมือนกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมา ดูวิธีทำกันรอบที่2กันตรงนี้ นะครับตอนนี้ก็แช่ นี่ผมก็แช่ ยาเร่งรากไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมก็ นี่เอาเสียบลงดินเลยอย่างนี้เลยฮะ เนี่ย เสียบลงดินเป็นทางยาวอย่างนี้เลย นะครับคุณผู้ชมนี่ เสียบลงดินเป็นทางยาวอย่างนี้ แล้วก็เอาดินกลบ นะเอาดินกลบ แล้วก็ให้ เอาดินกลบแล้วก็ ให้มันมี เรียกว่าไง ให้มันมี ตัวยื่นออกมานะให้มันมีตัวยื่นออกมา นิดหนึ่งนี่นะฮะให้มันมีตัวยื่นออกมานิดหนึ่ง มันจะได้มีอากาศหายใจนี่นะฮะรากก็ กิ่งก็อยู่ข้างล่าง นี่ มันก็สามารถที่จะ แตกยอดขึ้นมาได้ แตกต้นขึ้นมาหลายยอดขึ้นมาได้นะฮะแตกตามกิ่งที่ ยาวๆเนี่ยนะฮะ มันสามารถแตกตามกิ่งยาวๆนี่ ที่เราปักลง ดินไปเนี่ยได้นะฮะนี่ กิ่งแรกก็เรียบร้อยนะ มาดูกิ่งที่สอง นะฮะนี่ ก็แช่ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแช่น้ำยาเป็นที่เรียบร้อย ก็นำมา ปักลงดินเลยนะฮะ ง่ายๆง่ายเลยคุณผู้ชมนี่ ง่ายอย่างนี้แหละ นี่เอาเสียบลงดินเลย เสียบลงดินเสร็จ ก็ดินกลบ นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยรดน้ำ ถ้าใครมีฟางก็สามารถที่จะ เอาฟางมากลบ นี่ เราก็เอาดินกลบ เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำมาลดนะฮะ นี่ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะฮะ นี่ อันเรียบร้อย สำหรับการ ปลูก ลงดินเลยหรือว่าชำชะอมลงดินเลยนี่นะฮะ สองกิ่งเรียบร้อยมาดูกิ่งนี้กันนะฮะนี่ ผู้ชม มาดูกิ่งนี้กัน แล้วก็ นี่นะฮะเสียบ ลงดินที่เราพรวนไว้นี่แหละ นะ เสียบอย่างนี้เลย นะครับนี่ แล้วก็ให้ยอดมันขึ้นมาหน่อย นะครับ นี่ แล้วก็ดินกลบ ยอดมันสามารถแตกตามกิ่งขึ้นมานะแตกตรงกิ่งตรงนี้ขึ้นมา ได้นะฮะนี่ แล้วมันก็จะแตก ยอด เยอะๆได้นะฮะไม่ว่าจะตามกิ่งนี้ถ้าแตกยอดมันก็จะพุ่งขึ้นมานั่นเองนะฮะเรา ทำให้เรา มี ชะอม หลายๆยอดในต้นเดียวนะฮะหลายๆเรียกว่าหลายๆ กิ่งในต้นเดียวนะฮะมันก็จะขึ้นมา เราก็สามารถที่จะตัดมารับประทานกันได้นะ นี่ก็เป็นวิธี ชำ ชะอมลงดินนะครับแบบง่ายๆก็แช่ น้ำยาเร่งรากไว้ก่อนนะฮะสัก ประมาณ1คืนนะ สักประมาณ1คืน ก็อีกคืนหนึ่งอีก วันหนึ่งตอนเย็นๆก็สามารถที่จะ นำมา ลงดินก็ได้เลยนะฮะเดี๋ยว กิ่งนี้มันจะมี เยอะหน่อยนะฮะ คุณผู้ชมนี่ นำดูให้ดูอีกกิ่งหนึ่ง เราแช่น้ำยาเร่งรากไปที่เรียบร้อยก็ เอาเสียบลงดินเลยนะฮะนี่ เสียบลงดินก็เอาดินกบ ก็เป็นอัน เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมา ตามดูนะฮะว่ามันจะติดกี่กิ่งนะฮะที่ผมชำรอบที่2กันตรงนี้ มันจะ ติดกี่กิ่งสำหรับ ชะอมนะที่ เรา ชำเอาไว้ ทานที่ ทุ่งนานี่แหละนะมันจะติดกี่กิ่งนะฮะทำให้ดูอีกนะฮะ ว่าทำไว้หลายลูก ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมนี่ เราแช่น้ำยาที่เรียบร้อยก็ นี่ ลงดินเลยนะฮะ ดินก็กบ แค่นี้เองนะครับง่ายๆ แล้วก็สับดินให้ละเอียดนิดนึงนะฮะเราก็จะได้ เสียบลงดินง่ายๆ มาทำกันให้เสร็จ นี่ กิ่งนี้กิ่งใหญ่หน่อยนะฮะ เราก็เสียบอีกด้านหนึ่ง นะครับนี่ แล้วก็เสียบลงอีกด้านหนึ่ง นี่ รากมันลงดินเรียบร้อยแล้วก็ดินกบๆไว้ แค่นั้นนะฮะ เดี๋ยวจะเอามาเสียบอีกต้นหนึ่งฮะสำหรับหลุมนี้ มาเสียบอีกด้านนี้ได้ มันเป็นวิธีง่ายๆนะฮะ ที่ นำมาฝากคุณผู้ชมกัน นี่รู้สึกว่ามันจะไม่รอดแล้วนะฮะนี่ รากมันแห้งแล้วเราก็จะทิ้งไป นะฮะกิ่งไหนที่มัน ไม่รอดเราก็จะทิ้งไป นี่ไม่รู้ จะรอดหรือเปล่า ไม่น่าจะรอดนะไม่รอดก็ ทิ้งไป นะกิ่งไหนไม่รอดก็ทิ้งไป ชะอมเรามีเยอะนะฮะที่บ้าน เดี๋ยวเราตัดมาชำใหม่ได้ นี่นะฮะทำให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ใครมี ต้นตอนะฮะ ต้นตอชะอม อยากจะขยายพันธุ์ชะอมก็สามารถที่จะ นำวิธีนี้ไปทำกันได้ที่บ้านของคุณกันเลย นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มก้องโกศัยนะฮะก็จะได้ ผลิตคลิปดีๆที่ นำมา ฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับ มีความสุข ทุกทุกท่าน สวัสดีครับ